แล้ว ฝนกับป้อก็ดูกันมาแบบ
หลายรอบ
หลายรอบมากๆ แล้วก็ ดูทุกครั้งที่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 เราดูกันเองเนาะความรู้สึกก็จะ ไม่เหมือนกันสักครั้งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็
ครับ
เป็นความรู้สึกใหม่แล้วแบบมีได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงแบบหลายๆอย่างที่เรากังวลว่า
เออ
เอ่อคนดูจะ รู้สึกร่วมไปกับเราสองคนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆอันที่ที่ที่เราได้ยินเสียงหัวเราะเป็นอันที่พวกเราอ่ะชอบชอบหัวเราะกันเองตอนเวลาดูอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วพอวันนี้พอมันอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มันแบบ เฮ้ยมันต้องใช้คำว่าอะไรอะชื่นใจมัน
ชื่นใจเราได้เห็น reaction จริงๆ
มันมัน ใช่ใช่ใช่
ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันสนุกมันดีสำหรับเราอะไรเงี้ยคนคนที่มาดูเขาเป็นยังไงบ้างและนี่
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ก็ full fulfill กันเนาะมันคงเป็นความรู้สึกแบบว่าเพราะจริงๆเราก็
ครับ
เราสองคนก็อิ่มเอมกันมาอยู่แล้วพอวันเจอวันนี้มันก็แบบ เฮ้ยสี่ปีมานี้ มันแบบ
ที่เราทำงานกับเรื่องนี้มานะครับ
ค่ะก็ ทั้ง
ดีใจ ได้เฉิดฉายแล้วโว้ย
อุตส่าห์ขี่รถจากสงขลา
เออหลาย ๆ ฉากแบบว่ามันแบบเป็นฉากที่แบบจำมาก ๆ เลย
เราอุตส่าห์เราอุตส่าห์ขี่จากสงขลาไปกรุงเทพแล้วจากกรุงเทพ
ครับ
ไม่กรุงเทพไปสงขลาแล้วสงขลากลับมากรุงเทพวันนี้ก็ชื่นใจค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่แต่พี่ฝนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าเฮ้ยแฟน ๆ ที่เออมาดูแล้วเขาจะรู้สึกว่าไม่คุ้มกับค่าบัตรหรือเปล่า เพราะตะกี้มีหลายคน confirm มาแล้วตอนฉากณนนท์เออเรื่องทั้งหมดเขาบอกคุ้มค่าบัตรกูแล้วเว้ย <laughs> นะครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ เอา
พี่พี่ป้อพี่ป้อพี่ป้อ
ได้พี่ป้อก่อนก็ได้
ต้องกลับด้วยกัน
ผมก็ดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอินกับเรื่องราวของเด็กๆทุกคน
นี่คือตองค่ะ
นี่เหรอ
ก็ก็อินครับเพราะว่าผมเป็นผู้ชายแบบแบบนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนในเรื่องก็เป็นแบบตัวของผมกับฝนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่แบบว่าเฮ้ยทุกคน
ครับ ครับ
happy กับ ความทรงจำของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมนะฮะแล้วก็ก็ผมว่าถ้าโดยเฉพาะถ้าคนที่ทันยุคที่มันเนี่ยยุค วาย ทู เค ยุคปี เอ่อก่อนปี สองพัน นิดหน่อย แล้วมาปี สองพัน น่าจะดูแล้วแล้วอินตามได้ง่ายเลย เพราะว่าทุก ๆ เหตุการณ์ที่พี่กำกับพยายามใส่เข้ามา เราเคยผ่านมาหมดแล้ว แล้วโดยเฉพาะ ทุกเพลงที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมรู้จักหมดเลย คือไม่รู้ว่ากูเก่งหรือกูแก่
แก
แก่แก่แก่
แต่ว่าแบบ fulfill มาก ๆ นะครับอ่ะยังเหลือนักแสดงตัวละครลับของเราอยู่ไหนคุณฟลุ๊กคุณฟลุ๊กภูสิทธิ์คุณมาน้อยแต่มานะมากปรบมือให้ฟลุ๊กภูสิทธิ์ตอนท้าย <laughs> ตัวก่อนหน้านี้เคยโปรโมทไหมว่าตัวเองจะแสดงอยู่ในเรื่องนี้
ไม่เคยครับ แต่ว่าเคยลง ไอ จี ผิด แล้วเขาไม่ให้ลงครับ ผมก็เลยต้องรีบลบทิ้งเลยครับ
แต่ว่าก็คือคนตอนที่ลงไปคนรู้ไหมว่ามาถ่าย
ไม่รู้เลยพี่ เพราะว่าเขาบอกว่า
รู้ไหม
ได้ยินไหม
มันรู้เหรอครับ
จบ
โอเคครับ
<laughs> นะไปเอาเป็นไงบ้างคุณมาตอนท้ายเลย
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับรู้สึกว่าแบบ
เออ
โอ้โห ใจเต้นเร็วมากพี่ ลองจับลองจับ
เออเต้นเร็วจริงคือยังไงอุ้ยเต้นแรงมากจริง
จริง ๆ
เออ
เป็นครั้งแรกที่แบบได้มีโอกาสร่วมเล่นหนัง แล้วรู้สึกว่าน้องน้องเก่งมากทุกๆคนเก่งมากเลยครับ โดยเฉพาะซีนจูบกับณนนท์นี่คือแบบ อันนี้คือเราพูดในฐานะนักแสดงเลยว่าแบบ
เออ
โหน้องใส่สุดพลังให้เราจริงๆอ่ะจนเราเชื่อว่าแบบ
ครับ ผมว่าน้องเขาใส่สุดหลาย ๆ ฉากมากเลย ไม่คิดว่าณนนท์มาสุดขนาดนี้เลยเหรอน้อง
อืมจริง
ครับ
ๆ แบบรู้สึกได้เลยว่าแบบโหเก่งมากๆ จนเรารู้สึกว่าพอเขาส่งให้เราแบบเต็มที่เนี่ย เราเป็นตัวละครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ต้องขอบคุณทุกคนมาก
ครับผม แล้วมันผมว่ามันเป็นซีนตอนท้ายที่แบบว่า เติมใจนะ แบบว่ามันกำลังจะเศร้าๆนะ แล้วมันแบบโอ้ว้าวมาเลยอะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้มาคุยกับนักแสดงกันบ้างดีกว่านะครับ ทุกๆคนเลยเป็นไงบ้างวันนี้ได้มารับชมนะครับ พร้อมกับแฟนๆของคุณที่ที่เขารักคุณและยอมเนี่ยซื้อบัตรกันมาอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนโอ้โหอยู่แถวหน้าดูไม่ค่อยสะดวกก็ยังจะมายืนยันเพื่อจะมา support และให้กำลังใจพวกคุณทุกคนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อยากจะบอกอะไรพวกเขาครับ เยอะพี่ยูโรก่อนก็ได้ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ครับผมก็เป็นรอบแรกของพวกเราทั้งหมดเลยก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็หลังจากที่ได้ดูกับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาหรือว่าอะไรต่างๆ นานาครับ มันก็ทำให้เรา fulfill มากๆนะ คือตอนที่เราถ่ายกันอะเราสนุกเราสนุกของเรากันเองอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็อยากให้คนดูดูแล้วก็อินไปกับเรื่องราวแล้วก็สนุกไปด้วยกันก็
ครับ
happy มากๆครับที่ได้มีตรงนี้แล้วก็ได้ on สักทีครับ ได้เข้าโรงภาพยนตร์ได้ฉายได้ฉายสักทีครับ <laughs> ได้ได้ฉายสักทีครับผม
ชินครับ
ใครที่รักหนังเรื่องนี้ก็มาดูซ้ำได้นะครับวันพฤหัสนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เอ่อมาร่วมกันดูรอบรอบแรกกับพวกเรานะครับผมก็เอ่อยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ทั้งทีมเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยนะครับผมทุกคนทำกันเต็มที่จริง ๆ ถ้าเห็นจากในในฉากแล้วก็ทุ่มเทกันจริง ๆ นะฮะยังไงก็ฝากแชร์กันต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมฮะแม่ทุ่มเทอยู่แล้วไม่ทุ่มเทได้ไงขับตั้งไกล
สงขลาเลยนะ
เออนะฮะสงขลาก็แค่ปากซอยนะ ครับผมนะฮะอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวข้ามมาฝั่งน้องวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปิดท้ายด้วย
อ่าผมก็ได้นะครับ อะไรนะ
ครับไม่ติดแล้ว
โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากจริง ๆ นะครับ ที่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตอนเราเล่นน่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตลกไหมหรือว่ามันก็
อืม
แต่พอแบบได้ยินเสียงขำทุกคนมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบดีใจมากมันคุ้มค่าเหนื่อยของเรามาก เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้นะครับ แต่ละซีนมันเหนื่อยมากจริงๆครับ แดดก็ร้อนครับผู้กำกับก็ยังสั่งเราวิ่งต่อเรื่อยๆครับ แดดร้อนมากครับ
ครับ
แต่สิ่งที่แบบหนักกว่าแบบตัวทีมตานักแสดงเองเนี่ยก็คือทีมเบื้องหลังที่แบบก็ต้องร้อนมากับเราแบบผมดีใจมากที่แบบหนังเรื่องนี้ได้ฉายสักทีเรารอมาสี่ปี แล้วก็ภูมิใจตัวเองมากที่เห็นหน้าตัวเองแบบติดอยู่หน้าโรงหนังสักทีเป็นความฝันในวัยเด็กเหมือนกันนะครับ
เออ
ดีใจมากก็ฝากทุกๆคนนะครับ รักหนังเรื่องนี้ชอบหนังเรื่องนี้ ก็ไปบอกต่อซะ บอกว่าหนังดีมากๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่มียงมีญาติก็ชวนมาให้หมด
เออ ครับ
ครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับที่ทำผมมีความสุขมากเลยครับ
นี่เฮ้ยช่วงแถลงข่าวคุณบอกว่า ผมถามว่าเป็นยังไงบ้างเล่นเรื่องนี้ character อะไรเงี้ยคุณบอกว่า
คือผมก็อยาก
ผมเก่ง คุณเก่ง
ผม ผมเก่งไหมล่ะ
เฮ้ยนีโอมึงเก่งว่ะ
เน่
เก่งเก่งจริงนะครับอ่ะเชิญต่อน้องน้องวิวครับ
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนมาดูในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆที่ได้ดูพร้อมกับทุกๆคนในครั้งแรก รู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยที่แบบได้ยินเสียง reaction <laughs> หนังมันสนุกขึ้นมากๆเลยที่ได้ยินเสียงแบบเฮฮาของทุกคนค่ะ
ครับ ในบรรดานักแสดงจาก GMMTV ที่มาดูวันนี้เยอะมากใครตะโกนดังสุด
พี่เฟย พี่เฟย
<laughs> เฟย react ใหญ่สุดใช่ไหม
ใช่ react ใหญ่มากสนุกมากค่ะ
ครับผมโอเคอ่ะน้องฟิล์มครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างที่เรารู้กันมาว่าโปรเจกต์นี้มันผ่านมาประมาณ สี่ ปีแล้ว แล้วก็วันนี้ได้ฉายแล้ว แล้วก็ได้ดูพร้อมกับทุกๆคน ก็ฟิล์มก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาให้กำลังใจกันตรงนี้ ขอบคุณมากๆ
เอสุดท้ายครับตองว่าไงตอง
ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้พวกเราทั้งทีมงานเบื้องหน้าทั้งนักแสดงทุกคนเบื้องหลังทุกคนนะครับ ตั้งใจกันอย่างเต็มที่จริง ๆ นะครับผมแล้วก็เอ่อผมหวังว่านะครับทุกคนจะรักตัวละครในเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรานักแสดงทุกคนรักนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาดูกันในวันนี้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าไม่มีคนดูนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ รักแรกโคตรลืมยากนะครับ จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้คุณดู First Premiere ไปพร้อมกัน รอบเดียวพอไหม ไม่พอกี่รอบไปเลย สิบ รอบไปเลย เออ นะครับ มีญาติชวนญาติ มีเพื่อนชวนเพื่อนนะครับ มีพี่มีน้องชวนกันมาให้ได้ครบครอบครัวเลยนะครับ มีแฟนชวนแฟน ไม่มีแฟนก็ ก็ชวนเพื่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับเอายังไงฝากไว้ด้วย ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ยังไงทีมผู้กำกับนะครับ นักแสดงและผมเองนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาดูรอบปฐมทัศน์ด้วยกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีครับ
ริ้ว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 ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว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 